สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวู้ดดี้บุกบุรีรัมย์เซอร์ไพรส์ดีใจพ่อค้าแม่ค้าลูกชิ้นยืนกินยอดขายพุ่งถล่มทลายจากกรณีที่ลิซ่า blackpink ได้พูดผ่านในรายการวู้ดดี้โชว์ถึงอาหารโปรดของลิซ่าคือลูกชิ้นยืนกินที่มีน้ำจิ้มรสเด็ดเป็นน้ำจิ้มพริกเผาหลังสถานีรถไฟบุรีรัมย์อำเภอเมืองบุรีรัมย์ที่แม่เคยพาไปกินตอนเด็กซึ่งเพียงแค่ข้ามคืนร้านลูกชิ้นยืนกินต่างๆก็ขายดีแบบถล่มทลายเลยทีเดียวซึ่งต่อมาทางด้านจังหวัดบุรีรัมย์ได้มีการจัดงานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินครั้งที่ 4 ซึ่งมีพิธีเปิดอย่างเรียบง่ายเป็นที่เรียบร้อยโดยมีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเดินทางมาเที่ยวชมและมาลิ้มรสลูกชิ้นยืนกินเป็นจำนวนมากขณะที่วู้ดดี้มิลินทจินดาพิธีกรฝีปากกล้าเจ้าของรายการวู้ดดี้โชว์ก็ได้โพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมว่าวันนี้ทราบว่ามีเทศกาลลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์อยากไปมากจนถึงวันนี้ยังไม่ได้ชิมเลยยินดีด้วยกับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะครับที่ได้ข่าวว่ายอดขายเพิ่มขึ้น3เท่าตัวซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 18 กันยายนวู้ดดี้ได้เดินทางไปที่งานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินครั้งที่ 4 บริเวณหลังสถานีรถไฟจังหวัดบุรีรัมย์โดยเพจ Facebook บุรีรัมย์ไปไหนดีได้โพสต์ภาพของวู้ดดี้พร้อมข้อความว่าคุณวู้ดดี้มาเซอร์ไพรส์พ่อค้าแม่ค้าลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ขอบคุณพี่วู้ดดี้และทีมงานมากครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ